เทเรียบร้อยแล้ว
เออจอง
แรกๆก็โอเคอยู่สุดท้ายนี่
มันมันกินส้มตำกับเขามันมัน กินข้าวอ่ะพอไหมนั้น พอไหมไปซื้ออีกเด้อ หนุ่มๆกินส้มตำนะคะคุณแม่แบบนี้พอต้องซื้อของมาไว้ตำเองแล้วใช่ค่ะ กินส้มตำกันนะคะ จะซื้อเจ้านี้อร่อยไง อืม น้ำยายยายใหญ่ย้อย <laughs> ใช่จ้ะ
ว่าจะเอาปิ้งไก่เร็ว ก็เลยบ่ได้เอามา
บ่พอด้วยนะ
ส้มตำพอดีเนาะ เอาพอดี ตำใหม่ก่อนโอ้ยเอาปิ้งไก่ใหม่ก่อนนะ
คนกินเยอะใช่ไหมตำถาดอร่อย มามาดูหนุ่มสาวเขากินกัน ตาจ๋องหนุ่มก็ตาจ๋องทำอะไรกินไม่รู้ไปเล่เขาทำกับข้าวกัน ปู่อยู่หลังบ้าน ปู่ ช้างเยอะปู่ต้องกลับ ปู่สายตาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่
คุณบรรทมคุณบรรทม
นี่นะส้มตำ แซ่บหลาย ต้องหา <laughs> ปู่อยู่หลังบ้านนะคะ ใช่แล้ว ปู่อยู่หลังบ้านน่าอร่อยมากค่ะไม่เดือนมาค่ะ ปอชอบกินเผ็ดใช่ค่ะแม่ ไม่เผ็ดมันคลื่นไส้ไงลูก นางมีความสุขนะไม่ค่อยกินอะไรกันเรา
ใส่เยอะผักบุ้ง ใส่คือมีผักบุ้งพอ แล้วเด้ใส่ไปเพื่อนผักบุ้ง
ฮะเอาอันนี้
บอ ใส่เนี่ยก็มีผักบุ้งพอเลย
มีผักบุ้งไหมทางไหน
นี่เด้ข้างหน้ามันเป็นอยู่ผักบุ้ง
จริงนะแม่กินไม่เผ็ดมันขึ้นไส้ บางทีหาพริกเม็ดมากัดเลย นางมีความสุขนะไม่กินเลยนะ
ทางนี้แบบว่าคนละคนในนี้ก็ คุณเข้าไปลานลานไปเนี่ย
<laughs> ลูกสาวไผ่เนาะ ลูกสาวไผ่ตาเยิ้มเลยนี่ยาย มีความสุขยายแหลว ตาจ่องสบายนะ ไม่ต้องดูกันกลาไม่ต้องว้าวุ่นกับกันกลาวันนี้ ให้ดูให้ลีโอดูแลแทน ใช่ค่ะแม่
เอาอะไร มามามาแบ่ง
หมดแล้ว
เน่เน่ ไงอาป้าเน่เน่
เอออันใดใช่ปะ
ไอ้เจ้าไหนจำ
ตาจ้องจะโต
ไปไหนจำ
จะโตไอ้ตัวไม้ปะกระแดงจาง ไปซื้อเอาใหม่ก็ได้ใครจะกินอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาจ๋องยังไม่ได้กินไง ตาจ๋องอยู่หลังยังไม่ได้กินมัวจะขุดดิน ส้มตำหมด เอาอีกไหมแม่ก็ให้ตังค์ไปซื้ออีก เอาไหม เอาอะไรไหม
เอาบอส
เอาบอไก่ย่างก็มี
ไก่ย่างข้าวเรา
ไก่ย่างไก่ย่างตัวละร้อยกว่าร้อยแปดสิบหรือเปล่า ไก่ย่างร้อยแปดสิบบ่ เอาไหมเอาเอาไก่ย่างไหมตาจ่องยังไม่ได้กินยายแกมาหา
เอามาเลยกินแน่นอน
นี่พวกทางนี้ยังไม่กิน